นอกเหนือจากเรื่องราวการแบ่งปันในชุมชนกลุ่มเปราะบางในเมือง ไปดูภาพการแบ่งปันของพระสงฆ์ให้กับญาติโยมนะคะ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่มีการจัดกิจกรรมต่างๆตามวัด แต่หลายครอบครัวเขาก็จูงมือกันไปทำบุญตักบาตรที่วัดตามมาตรการที่แต่ละวัดป้องกันโรคกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเกื้อกูลพระสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนา ทีนี้พอเจอสถานการณ์โควิด -19 มีผู้ป่วยเยอะๆแบบนี้ พระคุณเจ้าหลายวัดท่านบอกนิ่งนอนใจไม่ได้ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการคลายความทุกข์ให้กับพุทธศาสนิกชนเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดค่ะมีการปักหมุดภาพมาจากเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมเครือข่ายพระคิลานุปถากหรือว่าพระอาสาสมัครดูแลสุขภาพประจำวัดค่ะ รายงานมาจากเชียงใหม่ถึงภาพนี้นะคะ ท่านบอกเครือข่ายพระสงฆ์ด้านสุขภาพแล้วก็มูลนิธิโพธิยาลัยขอร่วมแบ่งเบาแล้วก็ส่งกำลังใจสร้างพลังดูแลซึ่งกันและกันส่งมอบข้าวของต่างๆนะคะไปให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทีมแพทย์ทีมคุณหมอนะคะโดยเครือข่ายพระแล้วก็มูลนิธิเป็นสะพานบุญค่ะรับบริจาคข้าวของกระติกน้ำร้อนเครื่องดื่มอาหารแห้งเพื่อจะไปมอบให้กับโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยนะคะเช้านี้พระคุณเจ้าท่านส่งกำลังใจให้คุณผู้ชมทางบ้านผ่านคลิปนี้ด้วยค่ะ
ดำเนินไปตั้งหน้านะครับหากว่าเฮาติดอยู่กังวลอยู่กลัวอยู่ณตอนนี้มันก็บ่สามารถที่จะทำให้เฮามีสติบ่สามารถที่จะทำให้เฮานั้นใช้ชีวิตได้ดังนั้นที่สำคัญที่สุดครับการ์ดอย่าตกอย่าประมาทนะครับเนาะเจลล้างมือพกตลอดนะครับแล้วก็เวลาเข้าท่ามกลางชุมชนก็ต้องใส่หน้ากากตัวจะต้องตระหนักสิ่งเหล่านี้ครับแล้วก็เฮามองทุกๆอย่างทุกๆวันให้เกิดความ การใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าประมาทนะครับเนาะนะครับวัคซีนที่ดีที่สุดณตอนนี้คือต้องมีสติอย่าประมาทนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีธรรมะครองใจนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันครับภาวะตรงนี้มันจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกๆภาคส่วนอย่างแท้จริง
ถ้าเป็นคุณหมอก็บอกวัคซีนที่ดีที่สุดคือหน้ากากอนามัยนะคะส่วนพระสงฆ์ท่านก็บอกวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้สติเอาใช้ควบคู่กันค่ะ